สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการพลังชีวิตกับเจริญนะครับ ฝากพี่น้องกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งแก่ท่าน และกดแชร์ ไม่เพียงเท่านั้นถ้าหากท่านสนใจที่จะเรียนเป็นระบบเป็นหมวดหมู่กับการพัฒนาชีวิต ท่านสามารถสมัครเป็นสมาชิกเพื่อเข้าไปเรียนเป็นวิชาวิชาได้นะครับ วินัย ในเรื่องของความคิดก็คือจำไว้เสมอนะครับ ความยำเกรงพระเจ้า โอ้นี่สำคัญมาก เพราะว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญา เราต้องคิดอยู่เสมอเลยนะครับ ว่าจะทำอะไรก็ต้องถามว่าพระเจ้าพอพระทัยหรือเปล่า ทำอะไรต้องถามว่าถวายเกียรติแด่พระเจ้าหรือเปล่าทำอะไรก็ต้องถามว่าสิ่งที่ทำแล้วเนี่ยพระเจ้าจะสนับสนุนหรือไม่ ถ้าเราคิดแล้วนะครับ รู้สึกพระเจ้าก็ไม่ได้รับเกียรติ พระเจ้าก็ไม่สนับสนุน พระเจ้าก็ไม่พอพระทัยก็อย่าไปทำเลย นี่คือความคิดที่สอง นะที่เราต้องมีวินัยด้านความคิดก่อน นะครับ ยกตัวอย่างนะครับบอกโอ้อย่าไปทำดีเลยเนี่ยมันก็ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว ดังนั้นความยำเกรงพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าในพระธรรมฟิลิปปีบทที่2ข้อ13นะครับบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าผู้ทรงกระทำกิจอยู่ภายในท่านเห็นไหมครับพระเจ้าทำกิจในท่านแต่ต้องมีการเชื่อมโยงนะครับการเชื่อมโยงคือพระวจนะและการอธิษฐานเนี่ยเพราะว่าคนไม่มีพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าจะทำกิจในเขาก็ยากนะครับเขาไม่มีพระคำอ่ะเขาไม่มีการอธิษฐานสื่อสารกับพระเจ้าแต่เรามี พระองค์ปรารถนาให้ท่านประพฤติตามชอบพระทัยของพระองค์ ดังนั้น เราจำเป็นมากนะครับที่จะต้อง ยำเกรงพระเจ้าแล้วก็ให้เกียรติแก่พระองค์เพราะพระเจ้าต้องการให้เราทำอะไรก็ขอให้เรา ทำตามชอบพระทัยของพระองค์ ในตรงนี้ก็เลยหนุนใจพี่น้องนะครับว่าการให้เกียรติแด่พระเจ้าการยำเกรงพระเจ้านั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าชีวิตของเรานั้นไม่ใช่ชีวิตของเราอีกต่อไปนะครับเมื่อเราฟื้นจากความตายแล้วชีวิตใหม่ของเรานั้นเป็นของพระเจ้าคนที่เราจะต้องยำเกรงนั้นก็คือพระเจ้าที่เราต้องยำเกรง เราจึงไม่อาจจะเป็นเจ้าของชีวิตของเราอีกต่อไปได้เมื่อเราต้องยำเกรงพระเจ้าแบบนี้แล้วนะครับสิ่งที่สำคัญก็คือจะทำอะไรจำไว้นะครับพระเจ้าได้รับเกียรติหรือไม่ ถ้าหากว่าเราทำอะไรเราไม่ยำเกรงพระเจ้า เราก็จะไม่สามารถที่จะทำให้แผนการพระเจ้าในชีวิตเราได้สำเร็จ จำไว้นะครับสุภาษิตบทที่1ข้อที่7นะความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดแห่งความรู้ ดังนั้นการยำเกรงพระเจ้าก็รวมไปถึงนะครับการจะทำอะไรเนี่ย ก็ให้ทำใน ท่าทีของการเคารพยำเกรงพระเจ้า ให้ทำนะครับโดยการที่เชื่อฟังพระองค์ และทุกอย่างกลับคืนไปยังพระองค์ก็คือการถวายเกียรติแด่พระเจ้าคนที่ให้เกียรติพระเจ้าพระเจ้าจะให้เกียรติผู้นั้นเหมือนพระวจนะพระเจ้าบอกว่าผู้ใดให้เกียรติเราเราจะให้เกียรติผู้นั้นแต่ผู้ใดดูหมิ่นเราเราจะดูหมิ่นผู้นั้นดังนั้นทำสิ่งใดเนี่ยให้เกียรติแด่พระเจ้าและต้องให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งนะครับพระเยซูได้ยกอุปมาหนึ่งบอกว่ามีเจ้านายคนหนึ่งเมื่อกำลังกลับจากไร่นาเข้ามาเมื่อเข้ามาในบ้านปรากฏว่าบ่าวกำลังรับประทานอาหารอยู่บ่าวคนนั้นก็รีบที่จะ หยุดกินข้าวนะครับแล้วก็รีบกุลีกุจอที่จะมาปฏิบัติเจ้านาย แล้วบ่าวคนนี้ก็บอกว่าข้าพเจ้าเป็นบ่าวที่ไม่มีบุญคุณต่อนายในตรงนี้กำลังจะสอนกับเรานะครับว่า เราเหมือนบ่าวคนนั้น เราต้องให้เกียรติเจ้านายของเราก่อนและแล้วเราอย่าคิดว่าเรามีบุญคุณต่อพระเจ้านะครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีพระเจ้า วันนี้เราก็อาจจะไม่มีชีวิตนี้ก็ได้แต่เพราะว่าเรามีพระเจ้านี่แหละเราจึงมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ ดังนั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าเราทำทุกอย่างเพื่อพระเจ้าเนี่ยเป็นการตอบแทนพระคุณของพระเจ้าเรามีพระคุณนำหน้า เรามีชีวิตใหม่มีอนาคตมีแผนการที่พระเจ้าประทานให้ เราพ้นจากบาปเวรกรรมในอดีตแล้วดังนั้นชีวิตเราจึงเป็นชีวิตที่ดีมากเลยนะครับดังนั้นเราจึงทำอะไรที่จะต้องกลับคืนไปยังพระเจ้ายำเกรงพระเจ้าพี่น้อง คนที่รักพระเจ้านะครับฟังให้ดีนะคนที่รักพระเจ้าก็จะยำเกรงพระเจ้าคนที่ยำเกรงพระเจ้าก็จะเชื่อฟังพระองค์คนที่เชื่อฟังพระเจ้าก็จะไม่ทำผิดกับพี่น้อง อันนี้สำคัญมากทำไมคนจึงทำผิดกับพี่น้องก็เพราะเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้า ทำไมเขาไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็เพราะว่าเขาไม่ยำเกรงพระองค์ทำไมเขาไม่ยำเกรงพระองค์ก็ว่าเขายังไม่รักและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าคนที่มีความสัมพันธ์พระเจ้าที่ดีที่ถูกต้องนะครับเขาจะยำเกรง และเขาจะเชื่อฟัง และเชื่อฟังแล้วเขาจะทำดีต่อภรรยาทำดีต่อครอบครัวทำดีต่อเพื่อนบ้าน แต่ถ้าว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปนะครับว่าทำไมทำไม่ได้เขาไม่เชื่อฟังทำไมไม่เชื่อฟังเขาไม่ยำเกรงไม่ยำเกรงเพราะไม่ได้รักและไม่มีกำลังที่มาจากพระเจ้าที่จะทำเพราะว่าเขาอ่อนแอเนื่องจากเขาไม่ได้รักและมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าดังนั้นชีวิตก็กลับไปสู่จุดพื้นฐานเลยนะครับความรักและความสัมพันธ์จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะก็หนุนใจพี่น้องว่าชีวิตนั้นกลับไปสู่ เบสิกนะครับความรักความสัมพันธ์พันธสัญญาแล้วชีวิตเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายชีวิตก็จะมีชัยชนะชีวิตก็จะมีกำลังและสิ่งที่สำคัญนะครับพี่น้องคนเรารักพระเจ้ามีความยำเกรงมีความยำเกรงและเชื่อฟังและสิ่งตามมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับไม่ใช่แค่ไม่ทำผิดกับพี่น้องแต่เขาจะมีความสุขมากๆมันมีคำพูดหนึ่งนะครับที่บอกว่าความสุขของเรานั้นมักจะเกิดขึ้นจากการเชื่อฟังพระเจ้าพี่น้องเคยเชื่อฟังพระเจ้าทำตามที่พระเจ้าดลใจไหมครับเมื่อทำตามที่พระเจ้าดลใจแล้วมีความสุขมากผมจึงเห็นว่าความยำเกรงพระเจ้านั้นนำไปสู่ความสุขด้วยเพราะว่าเมื่อเรายำเกรงเราทำตามน้ำพระทัยเราทำตามที่พระเจ้าดลใจ เราเชื่อฟังเนี่ยเราจะมีสันติสุขเรามีความสุขและความยำเกรงพระเจ้านั้นก็นำไปสู่ปัญญาเพราะว่าเมื่อเราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วเราเกิดความเข้าใจนะครับพระเจ้าบอกว่าอย่าทำแบบนี้เราก็ไม่ทำสุดท้ายนะครับเราก็เกิดความเข้าใจ หรือเราศึกษาพระคำพระเจ้า เรามีปัญญาจากพระเจ้ามีความรู้และเหตุการณ์เกิดขึ้นปุ๊บเราก็มาประยุกต์ใช้โอ้เราเข้าใจมากขึ้นเรามีปัญญามากขึ้นเกิดจากการที่เรารู้พระวจนะก็เกิดขึ้นจากพื้นฐานความยำเกรงแล้วกลับไปสู่ความสัมพันธ์ความรักความสนิทสนมอันนี้จึงทำให้อยากให้เราได้เห็นนะครับว่าความยำเกรงพระเจ้าเรื่องเดียวเนี่ยเห็นไหมครับนำไปสู่ปัญญานำไปสู่ความสุขและนำไปสู่การไม่ทำผิดกับพี่น้องเพราะว่าผู้ที่รักพระเจ้าก็จะรักพี่น้องผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าก็จะไม่ทำบาปชีวิตของท่านก็จะสะอาดเพราะว่าเรายำเกรงพระเจ้าทำไมไม่ทำบาป เราไม่ทำบาปไม่ใช่เพราะว่าเรากลัวละเราไม่ทำบาปเพราะว่าเราเกรงใจพระเจ้า เราเกรงใจพระองค์นะครับเราจึงไม่อยากทำบาปนั้นชีวิตเราก็จะสะอาดดังนั้นสิ่งที่เราทำนี้มันทำด้วยธรรมชาติใหม่ทั้งหมดเนี่ยเป็นธรรมชาติใหม่นะครับธรรมชาติที่มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้นำธรรมชาติที่เรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้ามันไม่ฝืนเลยนะครับไม่ต้องฝืนว่าจะปั้มสู้กับความบาปเพราะว่ามีธรรมชาติใหม่คือพระวิญญาณอยู่ในเราไม่ต้องฝืนนะครับว่าเราจะทำดีกับพี่น้องหรือเปล่าเพราะว่าเป็นธรรมชาติใหม่และไม่ต้องฝืนนะครับว่าจะแสวงหาความสุขอย่างไรเพราะความสุขนั้นมาจากความสัมพันธ์ และไม่ต้องฝืนนะครับที่พยายามจะเสาะหาปัญญาเพราะปัญญานั้นเกิดขึ้นจากที่พระเจ้าประทานให้และที่สำคัญสุดท้ายคือการรับใช้พระเจ้าเกิดผลเพราะว่าเรารับใช้พระเจ้านะครับด้วยแรงจูงใจถูกต้องในการยำเกรงพระเจ้า แค่ความยำเกรงพระเจ้านะครับก็ได้ตั้ง5แบบแล้วนะ 1. ไม่ทำผิดกับพี่น้อง 2. มีความสุขนะครับ 3. มีปัญญา 4. ไม่ทำบาปเพราะความยำเกรงแล้วก็ 5. รับใช้พระเจ้าอย่างถูกต้องด้วยท่าทีในการยำเกรงพระเจ้าให้เกียรติพระเจ้า วันนี้จึงอยากจะหนุนใจพี่น้องว่าขอให้เราทั้งหลายที่จะยำเกรงพระเจ้า นี่คือความคิดของเราต้องมีอยู่เสมอนะครับยำเกรงพระเจ้าก็สรุปว่าวินัยในความคิดวันนี้ก็เสนอท่าน2ทางแล้วนะครับทางแรกคือจำไว้เลยท่านตายต่อบาปแล้วตายต่อการล่อลวงนั่นแล้วตายต่อการทดลองนั่นแล้วไม่ตอบสนอง เราตายแล้วเรามีชีวิตใหม่เพื่อพระสิริพระเจ้า 2. จำไว้ให้ดีนะครับจงยำเกรงพระเจ้า แล้วชีวิตของท่านจะ ราบรื่นนะครับ